แอนพูดถึงงานวันนี้นิดนึงค่ะเป็นไงบ้างวันนี้มาร่วมงานกับงานการ
ก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะที่ได้มาร่วมงานกับ Cvitt วันนี้นะคะ เป็นเป็น drink เป็นเครื่องดื่มที่แอนดื่มประจำอยู่แล้ว เลยตอนที่เขาทักมาหาก็ยินดีมากเลยที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็เป็นหนึ่งในครอบครัวของ Cvitt ด้วยค่ะ ก็ฝาก Cvitt กับทุกคนด้วยนะคะ รสชาติใหม่รสเสาวรสเป็นรสโปรดโปรด my favorite <laughs> ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะสำหรับผิวที่ฟื้นฟูคอลลาเจนเต็ม หนึ่งร้อย หนึ่งพัน แล้วก็ช่วยกับเรื่องผิวแล้วก็การ boost วิตามินในในตัวเองด้วยค่ะ
ปกติเป็นคนดูแลรักษาหรือว่าการกินเนี่ยดูแลยังไง
ส่วนมากใช่ไหมคะทำงานทุกวันบางครั้งเราก็ไม่มีเวลาที่จะมาเอ่อกินแบบพวกผักพวกผลไม้ตามที่เราต้องการที่หรือว่าตามที่ร่างกายเราต้องการใช่ไหมคะแต่ว่าไอก็มีตัวตัวช่วยเพื่อนคนเพื่อนเพื่อนคนใหม่ที่ไอก็ช่วยเสริมวิตามินในร่างกายด้วยค่ะก็ดื่มดื่มไปด้วยเพราะมันดื่มไปเรื่อยๆมันก็ช่วยกับร่างกายเราอยู่แล้วแล้วก็ทุกคนดื่มได้ด้วย
มี
No ไม่ไม่ได้เน้นอะไรเลยค่ะ คือทุกคนดื่มได้ whatever gender หรือว่า profession คือทุกคนต้องการวิตามินในร่างกายอยู่แล้วค่ะ
เคล็ดลับความสวย
อะไรนะคะ
เคล็ดลับความสวย
เคล็ดลับความสวยก็ต้องดื่ม Cvitt ทุกวันค่ะ
แล้วมีอะไรอีก
<laughs> ก็ดูแลดูแลตัวเองดูแลเอ่อร่างกายกินเอ่อโปรตีนกินผักกินผลไม้ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ mental health also very important นะคะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็ต้องฟังร่างกายของเราว่ามันต้องการอะไรบ้าง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เอ่อค่ะแล้วก็ส่วนมากสำหรับแอนนะคะ ตอนที่แอนมีความมั่นใจหรือว่ามั่นใจว่าแอนสวยคือตอนที่แอนอยู่รอบข้างคนที่ส่งกำลังใจให้แอนแล้วก็เป็นพลังบวกให้แอนค่ะแอนก็พยายามเป็น positive mindset ด้วยค่ะแล้วก็หาตัวช่วยที่จะช่วยเสริมความสวยจากภายในออกมาสู่ภายนอก
มีซุ่มทำอะไรอยู่ ทำอะไรเป็นทำโปรเจกต์
ใช่ค่ะ บอกไม่ได้ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรเรื่องแง้ม
หนูไม่อยากพูดอ่ะเพราะว่าภาษาไทยหนูยังไม่ค่อยเคลียร์เผื่อหลุดออกมาหนูโป๊ะเลยเดี๋ยวเขาว่าหนูว่า <laughs> ไม่ได้ค่ะ
แต่เป็นครั้งแรกที่ได้ทำ
ไม่ได้เป็นครั้งแรกค่ะ คือเป็นเป็นอะไรที่ทุกคนเคยเห็นมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้เห็นในแนวนี้ ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานเผื่อมีแบบอะไรหลุดออกมาที่จะช่วยแบบอ๋ออันนี้หรือเปล่า
เมื่อไหร่คะ
เร็วๆนี้ค่ะไม่ถึงสิ้นปีเร็วๆนี้
แต่ว้าวแน่นอนเนาะ
หวังว่าจะว้าวค่ะ โปรเจกต์อันหนึ่งก็คนเดียวค่ะอ่าแต่ว่าอื่นๆก็ยังพูดไม่ได้ค่ะ
แอนโทเนียพูดถึงอ่าตอนนี้เวทีนางงามมีตัวน้อยๆด้วยที่ดู
ใช่ค่ะ
อ่าพูดถึงหน่อยเป็นยังไงบ้างที่ที่ไปดูน้อง
ค่ะก็ฝากทุกคนติดตาม Next Universe ด้วยนะคะ เดี๋ยว Final เร็วๆนี้ด้วย ก็ฝากทุกคนส่งกำลังใจให้น้องๆ แอนก็รู้ว่าน้องๆ พยายามทำเต็มที่ แล้วก็เห็นความพยายามของน้องๆ ด้วย ก็ส่งกำลังใจแล้วก็ส่งพลังบวกให้ทุกคน
แอนแอนแอนได้ดูตัวน้อยๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างสามดูน้องๆมาแบบ
จริงๆตอนแอนเห็นน้องๆ พัฒนา skill ตัวเองแล้วก็แบบ push ตัวเองทุกวันใช่ไหมคะแอนก็แบบปลื้มใจ เพราะว่าตอนที่แอนอยู่ในอายุของเขาแอนก็ไม่ได้มีความฝันที่แบบขนาดนั้นที่จะมาแข่งแบบนี้ก็เหมือนแบบเขาเป็นแรงบันดาลใจให้แอนด้วยค่ะ ก็ต้อง ต้องให้เครดิตให้น้องด้วยค่ะ ที่แบบมาถึงจุดนี้ได้
แล้วตัวตัวน้องๆน้อยๆนี่คือเขามองว่าน้องแอนแอนเป็นไอดอลอะไรอย่างนี้หรือเปล่าในในทางหรือเปล่าในการ
หวังว่าน้องเห็นแอนเป็นไอดอลบ้างค่ะอืมแต่ว่าจริงๆแอนแอนเชื่อว่าน้องๆเขาทำเต็มที่แล้วก็ไม่อยากให้เขาลืมว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นไอดอลสำหรับหลายๆ คนที่เป็นพี่เขาด้วย เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่กล้าออกมาออกนอกกรอบเขาเพื่อที่จะมาทำตามความฝันของเขา ก็อยากให้น้องๆจำด้วยว่า you are my inspiration also.
เดี๋ยวรอบ final ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยว แอนไปร่วมงาน
วัน final แอน วัน final เมื่อไหร่นะ
หนึ่งกันยา
ไม่เอ่อ final วันที่หนึ่งเอ่อไม่ไม่ได้ไปร่วมงานค่ะใช่ค่ะมี ภารกิจกับครอบครัว
แอนมีอะไรจะอัปเดต
ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็จะมีเอ่อ prelim ของ Miss Universe เวียดนามที่แอนจะไปเป็นกรรมการด้วย ก็ฝากทุกคนติดตามผลงานทาง ไอ จี ทาง Facebook แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ มีเอ่อมีสเปรย์กันแดด Splash Sunscreen นะคะ แล้วก็ขายที่ The Mall ทาง Gourmet แล้วก็มีผัดหมี่โคราชครัวเจแอนขายใน The Mall ทุกสาขา แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำพริก แล้วก็มีอะไรอีก เราก็อันนี้บอกได้ไหมอ่าโอเค แล้วก็ <laughs> ต้องถามก่อนค่ะเผื่อ <laughs> แล้วก็จะมี chlorophyll fiber ด้วยค่ะ ที่ชื่อว่า Vida ค่ะ ช่วยปรับลำไส้ แล้วก็สร้างวิตามินกับคอลลาเจนในในร่างกายด้วย ใช่ค่ะ เราต้องเราต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ฝากทุกคนฝากผลงานแล้วก็ฝากช่องทางด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ